ทุกคนทุกชีวิตเกิดมาในโลกกายภาพนี้เพื่อหาประสบการณ์การเรียนรู้อย่าตายไปพร้อมกับคนตายของคุณ คุณรู้หรือไม่ว่าเมื่อคุณร้องไห้ให้กับคนตายนั่นคือคุณร้องไห้เพื่อตัวเองไม่ใช่พวกเขา ที่คุณร้องไห้เพราะคุณคิดว่าคุณสูญเสียพวกเขาไปแล้วเพราะคุณไม่มีพวกเขาเคียงข้างคุณคุณคิดว่าทุกอย่างจบลงด้วยความตายและคุณคิดว่ามันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว ให้จำไว้แค่ว่าคนตายของคุณหายไปแต่พวกเขาไปอยู่ในที่ดีกว่าบนโลกใบนี้อย่างแน่นอนดังนั้นทำไมคุณถึงต้องทนทุกข์ทรมานกับการจากไปของพวกเขา ยังมีที่อื่นที่ดีกว่านี้เพราะที่นั่นไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอีกต่อไปคุณเลิกคร่ำครวญถึงพวกเขาและรับพวกเขากลับมาในความทรงจำเพื่อให้พวกเขาคอยติดตามคุณด้วยความสุขของทุกสิ่งในที่ที่คุณมีชีวิตอยู่ ถ้าคุณรักพวกเขาจริงๆให้รักพวกเขาอีกครั้งและครั้งนี้ด้วยความแข็งแกร่งที่มากขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ที่มากขึ้นพร้อมการส่งมอบที่มากขึ้นจะไม่มีการตำหนิใดๆอีกต่อไป ความรักเท่านั้นคือสิ่งสำคัญระหว่างคุณระหว่างเราระหว่างพวกเขา เคารพความเจ็บปวดของคุณและวิธีที่คุณแสดงออกคุณร้องไห้และคุณจะร้องไห้โดยไม่มีการปลอบโยน แต่วันนี้ให้คุณทำความเข้าใจใหม่อย่าตายไปพร้อมกับคนตายอย่าลืมว่าเราเห็นเหรียญเพียงด้านเดียวเราไม่ได้มองไปทางอื่นเราไม่เห็นสถานที่แห่งแสงสว่างอันยอดเยี่ยมที่พวกเขายืนอยู่ ให้เราเริ่มเห็นความตายเป็นการเกิดใหม่ครั้งที่สองการเกิดครั้งที่สองของคนเราทุกคนจะต้องผ่านไป อย่าตายไปพร้อมกับคนตายของคุณให้เกียรติพวกเขาด้วยการใช้ชีวิตอย่างที่พวกเขาอยากให้คุณเป็นปล่อยให้พวกเขาอยู่ในความทรงจำที่แสนดีและคุณมีชีวิตอยู่ต่อไป โดยบูธ